ไหนใครอยากเลี้ยงลูกให้มีความสุขบ้างคะ อยากไหมคะ ถ้าคุณอยากเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกให้มีความสุข ฟังเคล็ดลับนี้ค่ะ ครูเอวาจะเล่าให้ฟังนะ แน่นอนค่ะ เราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ เราอยากดูแลลูก อยากเลี้ยงลูกให้มีความสุขที่สุดค่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่า ก่อนที่ลูกจะมีความสุข คุณต้องทำอะไร คุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะ นั่นคือ เป็นพ่อแม่ที่มีความสุขก่อน รู้อะไรไหมคะว่าเราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้ค่ะ เราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้ เพราะฉะนั้น การที่คุณจะมาแบบจะมาห่วงหรือกังวลว่าเฮ้ยลูกมีความสุขหรือเปล่า ลูกแบบ เป็นยังไงหรือ ให้แน่ใจว่าเขามีความสุขไหม จงกลับมาที่บ่อเกิดของบรรยากาศแห่งความสุขในครอบครัวก่อนค่ะ บ่อเกิดของบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขในครอบครัวคืออะไรล่ะคะ ก็คือคุณไง คือตัวคุณค่ะ คือพ่อแม่นั่นเองค่ะ และเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับแรกเลยกฎข้อแรกของ Happy Mom นะคะ กฎข้อแรกของพ่อแม่ที่มีความสุขนะคะ ครูศึกษามาเรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกค่ะ เคล็ดลับนี้หลายคนพลาด แล้วก็ไม่คิดว่ามันสำคัญนะคะ ก็เลยไม่ได้จัดเวลาเพื่อจะทำเอางี้ดีกว่า เราไม่คิดว่ามันสำคัญ ก็เลยไม่จัดเวลาเพื่อจะทำนะ เรื่องนี้ครูได้อ่านมาจากไบรอัน เทรซี่นะคะ เขาก็เป็น อาจารย์สอนความสำเร็จที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะ ก็มีวันหนึ่งค่ะ ลูกศิษย์ในคอร์สสัมมนาของคุณไบรอัน เทรซี่เนี่ยนะคะ เขาก็มาปรึกษาอาจารย์ด้วยแบบว่า เขาแย่ทุกอย่างเลย ทุก เรื่องในชีวิตของเขาตอนนี้มันแย่หมดเลยนะคะ ความสัมพันธ์ในบ้านก็แย่ ความสัมพันธ์กับภรรยาก็แย่ ความสัมพันธ์กับลูกก็แย่ ในที่ทำงานก็แย่นะคะ เขาไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลย อยู่ ค้างอยู่ที่เดิมเนี่ยมาหลายต่อหลายปีแล้ว แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้น น้ำหนักเกินเยอะมากนะ สุขภาพก็แย่ค่ะ แล้วอาจารย์ไบรอัน เทรซี่เนี่ยก็แนะนำให้เขาไปทำหนึ่งสิ่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นเคล็ดลับ การเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขที่ครูอยากจะบอกคุณนั่นแหละค่ะ นั่นคืออะไรรู้ไหมคะ จงนอนให้พอค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลองนึกดูตอนนี้นะ ลองนึกดูเลยนะคะว่า เมื่อคืนนี้เรานอนกันกี่ชั่วโมง ไหนคุณนอนกี่ชั่วโมงคะ ลองพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์นะ ค่าเฉลี่ยมาตรฐานของการนอนที่เพียงพอของมนุษย์นะคะ อยู่ที่ 7-8 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมงต่อคืนค่ะ หลังจากที่อาจารย์ไบรอัน เทรซี่เนี่ยได้แนะนำลูกศิษย์คนนี้ไปนะคะ บอกว่าคุณไปนอนซะ ไปนอน นอนให้พอนะเขาก็กลับไปทำ ก็คือไปนอนนั่นแหละค่ะ ไปนอนให้เพียงพอ คือเข้านอนแบบ4 ทุ่ม ตื่น6 โมงเช้า เป็นกี่ชั่วโมงอะ10 ถึง 4ก็เป็น6ชั่วโมงใช่ไหมคะอ่ะ8ชั่วโมงพอดี นอน4 ทุ่มตื่น6 โมงทุกวัน หลังจากนั้นผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็กลับมาที่สัมมนาอีกครั้ง มาด้วยแบบว่าหน้าตาสดใสมาก แล้วก็น้ำหนักก็แบบลดลงนะคะ แล้วเขาก็มาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาดีขึ้นยังไง การงานเขาก้าวหน้าขึ้นมากเพียงใดนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามีพลังชีวิตมากเลย ก็แค่นี้แหละค่ะ จงไปนอนซะ เรานะ เราหลายคนนะ ชอบแลกเวลานอนกับภารกิจอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่เราคิดว่ามันสำคัญเราต้องทำนะครูได้สอนเรื่องนี้ไว้ในคอร์ส Time Genius นะคะ เป็นคอร์สการบริหารเวลาสำหรับพ่อแม่เลยนะ ก็คือว่าคุณลองคิดให้ดี การที่คุณอาจจะแลกเวลานอนกับภารกิจอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่ามันสำคัญน่ะ ตอนที่ตื่นนะคะ ได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่ามากเพียงพอแล้วหรือยัง ก่อนที่จะอดนอนน่ะ ไอตอนเวลาตื่น คุณใช้เวลาได้ดีพอหรือยังนะ คุณรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยแค่นอนไม่พอคืนละ1ชั่วโมงนะ ติดต่อกันน่ะ เอาว่าแค่คืนเดียวอะ่ะ คุณนอนไม่พอแค่คืนเดียวเนี่ย สารเคมีในร่างกายเปลี่ยนแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกเพลียมาก แล้ววันสมมติว่าคืนต่อไปเนี่ย คุณจะ make up ใช่ไหมคุณจะนอนให้มันเยอะขึ้น เพื่อที่จะไปชดเชยกัน1ชั่วโมงที่ขาดไปนะ คุณต้องชดเชยแบบบางทีต้องชดเชยหลายวันเลย กว่าจะกลับมารู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้เหมือนเดิม นี่คือกฎข้อแรกของการเลี้ยงลูกให้มีความสุขนะคะ คุณยังไม่ต้องไปห่วงอะค่ะ ว่าตอนนี้ลูกคุณมีความสุขไหม คือโอเคแหละ เรารักลูกไง เราแคร์ลูกมากไง เราเลยอยากจะรู้ว่าเขามีความสุขไหมที่อยู่กับเรา ใช่ ครูบอกว่ามันไม่ผิดนะ ที่คุณจะห่วงกังวลในสิ่งเหล่านั้น แต่คนสำคัญในภารกิจนี้ ไม่ใช่คุณเหรอคะ คนสำคัญในภารกิจนี้ไม่ใช่คุณหรอ กฎข้อแรกของการเลี้ยงลูกให้มีความสุข คือคุณต้องมีความสุขก่อน ถ้าคุณไม่มีความสุขแล้วคุณจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้ยังไง นะ ความสุขมาจากพลังงานที่ดีค่ะ และการอดนอนทำให้เราขาดพลังงาน และถ้าเราไม่มีพลังงานที่ดี เราจะเป็นพ่อแม่นางฟ้าได้ยังไง ใช่ไหมคะ พอครูได้รู้เรื่องนี้นะ มันเหมือนกับแบบ โอ้โห ฉันรู้แล้วว่าพลังชีวิตของฉันมันหายไปที่ไหน อ๋อ มันหายไปเพราะว่าฉันนอนไม่พอนั่นเอง นะ รักตัวเอง รักลูก แน่นอนเรารักลูกอยู่แล้ว ก่อนที่จะรักลูกได้อย่างเต็มที่ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมา take care ตัวเองก่อนค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข เป็นพลังงานดีๆ ให้กับทุกคนในครอบครัวได้แน่นอน ไหนใครวันนี้ฟังครูแล้วโหมีแรงบันดาลใจมาก ให้พิมพ์มาที่คอมเมนต์เลยค่ะว่า ฉันต้องนอน นะ พิมพ์มาคำนี้เลยว่าฉันต้องนอนนะ และสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเรียนรู้นะคะครูได้สอนแบบ เคล็ดลับ หลายสิบเทคนิคเลยค่ะ เกี่ยวกับการบริหารเวลาสำหรับพ่อแม่โดยเฉพาะนะคะ อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Time Genius ค่ะ เนรมิตชีวิตให้ลงตัวทุกด้านด้วยการบริหารเวลา สนใจก็ทักมาที่ inbox ของเพจนะคะ หรือว่าทักมาที่ช่องทาง Line @ครูเอวาก็ได้ค่ะ พิมพ์ว่า แอดนะคะ มีแอดนำหน้าแล้วตามด้วยครูเอวา KRUAVA ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครูจะนำเนื้อหาเคล็ดลับดีๆ อะไรมาแบ่งปันอีกก็ติดตามได้ที่ช่องนี้นะคะ ครูเอวา สอนลูกให้เป็นเลิศ สวัสดีค่ะ